อย่างเงี้ยครับก็คือจะทำให้มันอิสระ
อ๋อ ครับ
นะซึ่งจากการวิจัยครั้งแรกเนี่ยเจ้าตัวนี้
ค่ะ
ได้วิจัยว่า ลูกล้อเนี่ยให้หมุนไปแล้วก็ถอยหลังใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้เลี้ยวในล้อเดียวกัน
ครับผม
อ๋อ
อ่า
ท่านั้นมันเกิดปัญหาว่า คนใช้เนี่ย แม้แต่ผมกับคุณหมอที่เทสอยู่เนี่ยก็คืองง
ค่ะ
เราจึงมาทำการดีไซน์ใหม่โดยใช้เป็นลักษณะของเฟืองทด
อ่า เฟืองทด
ทำให้การเลี้ยวเนี่ยลักษณะทำให้การเลี้ยวเนี่ยคล้ายๆกับ เหมือนกับธรรมชาติมากขึ้น
ธรรมชาติมากขึ้น
คล้ายๆ ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวให้น้องสุดหล่อช่วยเลี้ยวให้พี่ดูหน่อยได้ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวเราต้องหลบวงเลี้ยวสักนิดหนึ่งนะ
อ่า ดูซิว่ามันจะเลี้ยวได้ขนาดไหน
ครับ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของการเลี้ยวครับอาจารย์
ก็ขับปกติ ครับผม
จะสามารถเลี้ยวได้สักกี่องศายังไงครับ
ก็เลี้ยวได้เต็มที่ของเจ้าตัวรถประมาณสัก70 องศานะครับ
70 องศา
ค่ะ
ครับผม
ก็เกือบเกือบตั้งฉาก
ก็เกือบตั้งฉากแต่ก็สามารถทำงานได้ปกติ
ครับ
นะครับทำงาน
อืม
แล้วจากตัวแรกอะคะตัวแรกมันมีข้อจำกัดอะไรหรือว่ามีอะไรที่ตัวนี้ทำได้มากกว่าตัวแรกการเลี้ยวตัวแรกนี่เหมือนตัวนี้ไหมคะ
ได้ปกติ การเลี้ยวตัวแรกเนี่ยคล้ายแต่ว่า อย่างที่บอกไปตอนต้นว่า
ค่ะ
มันหนัก
มันหนัก
ครับ
แล้วก็
มาก
อ๋อ
ถอดแยก
อ่านั่นก็เป็นปัญหาใหญ่
อ๋อ
<laughs> จากเจ้าตัวรถกับตัว control ไม่ได้
ครับ
ช่วยหมุนหมุนไปทางนู้นได้ไหมคะซ้ายอะค่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
อ่า อ๋อ
อ๋อจะค่อยๆเป็นแบบนี้
นี่สามารถถอยหลังได้ไหมครับอาจารย์
ได้ครับได้ครับถอยหลังถอยหลัง
เอาได้ด้วยใช่ไหม
แล้วตรงนี้คืออะไรคะเหมือนที่วัดหม้อน้ำรถอะไรของ
ครับผม
อ่
<laughs>
เราหรือเปล่ามันคืออะไรด้วยอยาก
า
ตัวนี้เป็นโวลต์
ทราบ
ตอนนี้ก็
มิเตอร์ครับก็คือหมายถึงว่าถ้าแบตเตอรี่หมดนะครับเราก็จะมีชุดต่อเข้าไปชาร์จแบตข้างนอก
ครับ
นะเพราะฉะนั้นผู้
อ๋อ
อ่า
ใช้เนี่ยจะทราบว่าแบตเตอรี่เนี่ย
ใกล้หมดหรือยัง
ครับเพราะว่าเราจะออกไปข้างนอกเราควรจะชาร์จแบตไว้ก่อนอะไรประมาณ
เหรอคะ
อ๋อ
นี้ไม่ให้ไปหมดกลางทางนะครับ
เหมือนก็จะใช้โทรศัพท์อะเนาะก่อนจะออกจากบ้านเราก็ต้องเช็คว่าแบตเตอรี่เราเนี่ยมีครบหรือเปล่าถ้ายังไม่เต็มก็รีบๆชาร์จซะ
ครับ ครับผม ครับผม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วแบตเนี่ยนะคะที่อยู่ในนี้ที่เมื่อกี้ดรบอกเนี่ยมี3ก้อน
ครับผม
อยู่ได้กี่ชั่วโมง
ประมาณ2-3 ชั่วโมงครับ
2-3 ชั่วโมง
ขึ้นอยู่กับผู้ใช้
อ่า กำลังจะถามเลยว่าตัวแปรที่แตกต่างกันระหว่าง2กับ3ชั่วโมงเนี่ยสิ่งที่ทำให้แบตเตอรี่เปลืองมากขึ้นเนี่ยคืออะไรครับ
เจ้าตัว ก็คือผู้ใช้เนี่ยใช้ประจำใช้บ่อย
อ๋อถ้าเราขยับเดินหน้าถอยหลังเล่น
ใช้บ่อย
หยิบของหยิบนู่นหยิบนี่
เยอะๆนี่ อันนี้นี่
ครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าไปศึกษาตามโรงพยาบาลเนี่ย
อ๋อ
ผู้ป่วยเนี่ยจะไม่ค่อยขับไปไหนเขาจะอยู่กับที่
อ่า ครับ
ก็จะอยู่กับที่
ครับผมนอกจาก
ส่วน
นอกจากจะเดินไปเข้าห้องคืออยากจะไป
ว่า ครับ
อ่าตาม
เข้าห้องน้ำหยิบของอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับ
หรอแล้วทีนี้เนี่ยตุ๊กตาอยากทราบว่าการที่มาเป็นรุ่นเนี้ยรุ่นที่สองเนี่ยการบังคับเนี่ยมันง่ายกว่ารุ่นแรกด้วยหรือเปล่าคะเพราะเห็นว่ามันเป็นจอยสติ๊กอย่างเงี้ยมันน่าจะง่ายกว่ากดปุ่มจิ้มจิ้มจิ้ม
ครับผม
อ่า
ง่ายง่ายกว่าครับง่ายกว่าเยอะเพราะว่า เจ้าตัวแรกเนี่ยเราใช้ keypad ก็คือเป็นปุ่มกดเหมือนหมายเลขโทรศัพท์นะ
ครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ ผู้ใช้เนี่ยไม่คล่องตัว
อ๋
ครับ
ไม่คล่องตัวว่าบางครั้งเนี่ยผู้ป่วยบางครั้งแบบ
อ
รู้สึกว่าไม่สบายนะก็ไม่อยากจะกดอะไรมากแต่ว่าถ้าเป็นจอยสติ๊กเนี่ยจะเป็นธรรมชาติมากกว่า
ครับ
อ
อ๋อ
นะครับ
นิดนึงครับอาจารย์พอดีสงสัยว่าด้วยปกติพวกรถไฟฟ้าอย่างนี้นะ
ืม
ครับ
พอไฟหมดไฟดับนี่
อ่าฮะ
เราไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
อ่าฮะ
นั่นน่ะสิ
นะอันนี้ปัญหานี้จะทำยังไงครับกับรถคันนี้
ครับ เจ้าตัวรถคันนี้นะฮะก็คือถ้าแบตเตอรี่หมดฮะ ผู้ป่วยสามารถเข็นลูกล้อนะปกติได้นะครับก็คือเข็นไปไหนมาได้ปกติ
อ๋อ
ก็คือเข็นอย่างนี้
ก็คือเปลี่ย
เข็นปกติเหมือนที่เขาทำงาน
นจากระบบไฟฟ้าเป็นแมนนวล
ได้ครับ
ไม่ใช่ว่า
อ๋อ
พอแบตหมดปุ๊บมันจะล็อกตายอยู่กับที่เปิดไม่ได้เอาเหมือนระบบรถบางคันเป็น
ไม่ใช่ครับ ครับผม
อ่าอ่าอ่า
ไฟฟ้ากระจกเปิดไม่ได้
ครับผม
อันนี้ของ
เลยนะ
ครับ
อ่า
รุ่นเดิมๆจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์
รุ่นเดิมๆเป็นอย่างนั้นครับ
แต่ว่ารุ่นนี้ไม่เป็นนะคะคุณผู้ชมเพราะ
อืม
ครับผม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าแบตหมดเนี่ยสามารถเข็นด้วยมือได้เอามือ
ครับผม
อ่า
เล่นล้อได้
ครับผม
แล้วในเรื่องของพลังงานเนี่ยสามารถชาร์จไฟฟ้ามีชาร์จโซลาร์เซลล์ได้ไหมครับ
นะฮะ ถ้า คือจริงๆแล้วมันชาร์จได้แต่ว่ามันจะ ลำบากสำหรับผู้ใช้ นอกจากว่าเขาอยู่ที่บ้านใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิด
อืม
อ๋อ
เขาออกเดินทางข้างนอกเนี่ยใช้ไฟ
ค่ะ
ครับ
220 โวลต์นะฮะตามบ้านได้
อ๋อคือไฟบ้านธรรมดานี่แหละ
ไฟบ้านธรรมดาครับผม
อืม
อ๋อสะดวกจัง
ครับผม
รู้แล้วว่ามันดีแต่ไม่เชื่อว่ามันพับได้ค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
ด็อกเตอร์โชว์การพับหน่อยได้ไหมคะ
อ่า อยากเห็นใช่ไหม
สมมุติว่าลุงคะลุงจะไปหาหมอ
เรียกน้องเขาลุง
สมมุติว่าน้องเขาเป็นผู้สูงอายุไงอ่ะลุงคะลุงช่วย
อ่า เออ
เห็นนั้นด็อกเตอร์บอกว่าสามารถถอดได้ด้วยตัวเองไงผู้
ครับผม
อ่า
ป่วยสามารถที่จะพับได้ด้วยตัวเองละอยากเห็นพับก่อน
อ่า ครับผม
งั้นเราก็ให้คุณลุงแกล้งกระเพกขาด้วยนะ
อะไรอย่างนี้
จริงๆแล้วต้องขออนุญาตด้วยเพราะว่าการพับเนี่ยต้องถอดเจ้าตัว control นี้ออกก็คือจะ
ค่ะ
อืม
ต้องไขน็อตสองข้างออก
ครับ
นั่นหมายถึงว่าผู้ป่วยเนี่ยที่เดินทางออกไปข้างนอกเนี่ยซึ่งเขาอยากจะไปพักผ่อนอะไรก็แล้วแต่เขานำรถคันนี้ไปเนี่ยก็จะมีผู้ช่วยเนี่ยฮะหรือผู้ป่วยเองนะฮะก็คือขันน็อตสองตัวระหว่างเจ้าตัวล้อใหญ่เนี่ยฮะด้าน
อืม อ๋อ
อ่า
ค่ะ
ซ้ายกับด้านขวาเนี่ยจะมีคานอยู่
ครับ
นะครับ
มีคานอยู่
เสร็จปุ๊บเขาก็จะแยกชุด control ออกมา
ค่ะ
เจ้าตัวรถเนี่ยก็จะถอดสวิตช์นะฮะ
อืม
ถอดสวิตช์ออก
ปลั๊กเนี่ยแยกออกจากกันนะฮะสองข้าง
อ่า
ค่ะ
เจ้าตัวรถนี่ก็จะพับได้ปกติ
ค่ะ
อ๋อก็คือ
เลย
อ๋อ
คล้ายๆกับจริงๆคือถอดพวกระบบไฟออกไป
ครับผม
คือเราต้องมีแบบว่าไขควงมีใช่ไหมคะ
ใช่ไหม ไขควง
ครับผมครับประจำตัวรถ
ถึงจะถอดได้ อ๋อนี่ไงข้างหลังเขามีที่ใส่กระโปรงกระเป๋าคือ
นะฮะ
อุปกรณ์
อุปกรณ์ฮะ
อุปกรณ์นี่แอบมีไขควงไหมอะมีค่ะ
ครับ อ่า
อาเจ้าเอาไม่อันนี้คือที่ขันไหมคะ
อันนี้ที่เปิดขวด
ครับผมครับ
อ๋อที่ขันเนี่ย
งั้นเราสามารถให้น้องเขาถอดให้ดูได้ไหมคะอาจารย์
อ่าจริงๆจะใช้ตัวนี้เปลี่ยนเป็นใช้ประแจ
สะดวกไหมครับ
L นะฮะ
เอาประแจ L เป็น
ประแจ L
อ๋อ
ประแจ L เป็นยังไงอะคะ
จะเป็นประแจรูปหกเหลี่ยมแต่ไม่ได้เอามา
ที่เป็นเหมือนตัว L ครับ
อ๋อแล้วที่หัวที่เปลี่ยนอันไม่ใช่ใช่ไหมคะ
อาจารย์ อันนี้จะไขด้านข้าง
อ๋อนี่ไขด้านข้าง
อ๋อ
ครับผม
เอาไม่ได้
ครับ
อ๋อไม่ได้เอามา
จริงๆถอดออกง่ายครับถอดออกง่าย
ถอดออกง่ายใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อ
นะฮะ
อดเห็นตอนพับเลยอ่ะ
อืม
พูดถึงจริงๆประโยชน์ก็เยอะเนาะ
ครับ
อืมนี่สำหรับแบบว่าคนที่อยากฝึกกายภาพบำบัดอ่ะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าตอนที่ถอดออกแล้วเนี่ยก็สามารถเดินแล้วเข็นอย่างนี้ได้เลยนะหมายถึงว่าหัด
อ่า
ครับผม
แบบหัดเดินออกกำลังกายอะไรเงี้ย
เพื่อพยุงตัวเองยืนคุณตุ๊กตาจะหมายถึงงั้นใช่ไหมอ่า
เออ ใช่ ได้เลยอ่ะดี
อืม
ครับ
มากๆเลยนะคะ
ผม
แหมทำอะไรได้เยอะจริง
นิดหนึ่งครับแอบเห็นและสงสัยอีกแล้วสมมติว่าไปชมวิวอยู่ครับอาจารย์
ๆว่า
ครับผม
ฝนตกมาพรำพรำ
ครับผม
อย่างนี้นี่จะทำยังไงครับระบบไฟฟ้าขนาดนี้
เออ
คือเจ้าตัวรถคันนี้พยายามจะไม่มีรูเจาะอะไรมากเพราะว่า
ค่ะ
อืม
บางครั้งผู้ใช้อยู่เกิดฝนรินอะไรต่างๆเนี่ยหนีไม่ทันเนี่ย
ครับ
ก็จะไม่มีปัญหากับระบบนะฮะไฟไม่ช็อตครับไม่ช็อต
ไม่ช็อตเรานะ
ก็คือถ้าเกิดว่า
อืม
แล้ว
ฝนตกผู้ป่วยนั่งอยู่ ปลอดภัย
ปลอดภัยครับแล้วไฟในระบบเนี่ยเราไม่ใช้ไฟ220โวลต์
ครับ ครับ
นะเราสูงสุดแค่24โวลต์นะไม่เกิด
อ๋อแค่ 24
อ๋อ
อันตรายนะครับ
โมง ค่ะ
อ๋อ
ครับผม
แล้วสามารถรองรับน้ำหนักได้เท่าไหร่อะคะ
อ่า
ถึง100กิโลกรัมครับ
100 กิโล
100 กิโลกรัม
ครับผม
โอ้โหคุณตุ๊กตานั่งได้ไหม
โอ้ ได้สิคะว่าดิฉันเนี่ย
<laughs>
เกือบร้อยเท่านั้นเองนะคะอายุไม่ใช่แล้วทีนี้เนี่ยการอายุการใช้งานของมันเนี่ยจะใช้งานได้นานขนาดไหนคะอยู่กับเราไปได้กี่ปี
อ๋อ เออ
ก็ขึ้นอยู่กับ ประสิทธิ์ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานจริงๆแล้ว
อืม
เจ้าตัวนี้มันทนทานอยู่แล้วนะครับทนทานอยู่แล้วเพียงแต่ว่าผู้ใช้
ครับ
ไม่ต้องไปยุ่งกับชุด control มันนะครับเพราะว่าชุด
ครับ
control เนี่ยอาจจะค่อนข้างจะทนทานนะครับ
ครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับถ้าไปยุ่งกับมันแล้วอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะฮะเพราะนั้นนะฮะ
อ๋อเหรอคะ
อืม
อ๋อก็คือว่ารับรองได้ว่าระหว่างที่ใช้เนี่ย
ครับผม
ตรงบริเวณเนี้ยจะไม่มีวันเสีย
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันมี
อืม
ครับผม
หน้าที่ชาร์จแบตอย่างเดียว
ครับผมครับผม
ครับ
แล้ววิธีการดูแลรักษาเจ้ารถพับไฟฟ้าเนี่ยล่ะคะต้องดูแลรักษายังไงบ้างเป็นพิเศษไหมคะ
นะฮะ นะฮะ ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าอย่าทิ้งไว้นานนะฮะถ้าเกิดไม่ใช้เนี่ยต้องปิดสวิตช์นะฮะ
อื
อ๋อ
off ไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการชาร์จไฟ
ม ค่ะ
บ่อยๆอาจจะประมาณสัก1 แอมป์ไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆก็จะไม่มีปัญหาครับ
ครับ อืมเพราะเหมือนแบตเตอรี่รถยนต์บางทีเราจะพบปัญหาว่าแบต
ค่ะ
ครับผม
เสื่อม
อ่า
กรณีนี้นี่จะไม่เกิดขึ้นกับรถคันนี้หรอครับหรือว่าต้องตรวจเช็คทุกยังไงเอ่ย
ก็ ควรจะตรวจเช็คสัก2 เดือนอะไรเงี้ยฮะลองเปิดฝาดูก็ดูนะครับ
อ๋อ 2 เดือนตรวจสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ผม
แล้วอย่างนี้เราคนที่ซื้อไปเนี่ยเรามี
นะ
service หลังการขายไหมคะ
จริงๆแล้วจุดประสงค์ตัวนี้ก็คือว่าอยากจะทำให้กับ
ครับ
ผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งถ้าเขาซื้อไปเนี่ยนะฮะ เขาสามารถยกมาที่มหาวิทยาลัยได้ตลอดเวลา
อ่าอันนี้สำคัญ
อ๋อ
นะครับ
นะเพราะว่าผู้มีรายได้น้อยบางที
สำคัญ
ครับผม
เรียกว่าคุณภาพชีวิตนี่เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันแล้ว
ครับ
ใช่
บางทีไม่มีสตางค์อะเนาะจะทำยังไง
อ่านั่นนะสิที่สำคัญเลยนะคะดรพูดนักพูดหนาค่ะว่าราคาถูกคุณผู้ชมคะ
อ่า
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะตุ๊กตาจะกลับมาบอกกันถึงเรื่องว่าราคาเจ้ารถเข็นไฟฟ้าพับได้คันนี้เนี่ยเท่าไหร่ที่บอกว่าถูกกว่าตัวแรกและที่สำคัญเลยเราจะ
อ่า ครับ
มาไขให้ดู
อ่า
ทีมงานของเราน่ารักมากเราจะไขให้ดูว่ามันพับได้จริงๆนะคะสมราคาที่เราบอกเลยนะคะตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ
โยกไปข้างหน้าเนี่ยรถก็จะขับเคลื่อนไปข้างหน้า
คือเราจะ
นะครับมาเคลื่อนขยับข้างหน้า
ขยับตัวโยกไปทางไหนก็ตามเนี่ยรถก็จะไปทางนั้นเลยถูกต้องไหมครับ
ขยับ นะฮะ
ค่ะ นี
โอ้ไป่ง่าย
นะครับ
ไปข้างหน้า
มาก
ถ้าถอยหลังก็มาถอยหลังนะครับ
ครับ
ตอนนี้การเลี้ยวเนี่ยมันจะเป็นการให้ตัวเหมือนธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
สมมติว่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
นะครับ
อ่า
คือค่อยๆปัดไปทีละนิดอย่างเงี้ยเหรอคะ
สมมติ ครับเลี้ยวซ้าย